แต่เธออย่าอย่าสักแล้วเช็ดไปเธอยังไม่เก่งแบบ
มันไม่ค่อยแน่นเลย ไม่งั้นก็ ติดหมดเลยหายหมดเลย
เออ แต่มันอาจจะไม่หายหรอกมันดาบแน่นอยู่ ทำแบบเนี่ยเธอลองสัก สักอันนี้ใช่ไหมแล้วมาสักอันเนี้ยโดยที่ไม่เช็ดอ่ะ
อืม ได้
อืม จุ่มหมึกใหม่อืม
ไม่ต้องเอาทิชชู่แปะอะไรเลย
อืมยังไม่ต้องแปะเออ ทำให้ได้เยอะที่สุดอะถ้าถ้าที่จะแบบอันนี้ด้วยก็ได้อันนี้ด้วยก็ได้อันนี้คือให้เยอะที่สุดถ้าถ้าที่จะยังมองเห็นอยู่อะ อืมแล้วลองซับซับดู ตอนเช็ดรูรูปเนี้ยเออเนี่ยมันต้องทำแค่นั้นอะแล้วพอเลยยังไม่ต้องเช็ดสะอาดแล้วก็ไปเส้นต่อไปเลย
อืม ไม่งั้นมันลบหมดเลยแหละเข้าใจอยู่
มันจะลางๆเออมันก็ไม่ล้มหมดหรอก
อืม แล้วมันก็เฮียเส้นมันก็ยากอยู่แล้วอย่างเงี้ย
แต่ก็ลองดูทำแค่ข้างล่าง มาแล้วก็เช็ดลงเช็ดลงมันก็ไม่
ขอของจริงเลย วิธีสังเกตเข็ม ก็คือแค่ปลายกระบอก
ก็มองปลายเข็มมองปลายเข็มเลย
เหรอ
มันจะเห็นปลายเข็มถ้าเราเกิดเราถ้าเกิดเราปล่อยไฟเยอะเอ้ยปล่อยเข็มยาวอ่ะ
เป๋ไปเป๋มาเฮียโค้งแม่งไม่ชัดเลย
นี่ครั้งแรกนะเนี่ย
รับงานได้เลยเนี่ย
ภาพแรกของเธอ ภาพแรกของนางเก่งกว่ากูตอนห้าเดือนอีกไอสัตว์ รูปที่สองต่อเนื่อง ครับสำหรับลายที่สองครับ บอกแล้วให้มันอย่าละเอียดเยอะ พูดไม่ฟังก็ต้องให้มันลองด้วยตัวเองครับ
อะไร ถึงอะไร
มันก็ลดเนี่ยให้มันไม่ละเอียดมากแบบนี้ฝึกฝนนะ
ไม่ต่างกันอ่ะอันนี้อันนี้ยังยัง กว่าอันนี้ติดกันเลยน่ะ
มันเดาได้ผมอะ ผมกับหมวกอะมันเดาได้อยู่แล้ว นี่ครับรอบนี้นี่
จะนี่นี่นี่
ทำมาข้างบนนะครับ ทำได้ตลอด นี่ว่าดูดเนื้อไงไอสัตว์นี่เลย อ้าวเหี้ยแค่นี้ก็ขำเลย
เธอแกะดีแกะไม่ได้น่ะ เธอแกะดี
คุณตู้อยากให้ภาพมันช้าลง
มึงคิดว่ามึงดูดเนื้อแล้วมึงจะ
คุณตู้อยากให้ภาพมันช้าลง
มันจะนิ่งขึ้นเนี่ย
ทำไม
กูจะได้ดูว่ารอบที่แล้วมันเป็นไงไงเดี๋ยวดูรอบนี้นะ นี่ดูดเนื้อเฉยเว้ย ก็เท่อะวัยรุ่น
เป็นอะไรถามจริง ถามจริง
ไอ้เหี้ยรัวคู่ไอ้สัสไอ้เหี้ยมึงเทแค่นิดเดียวพอเดี๋ยวมึงก็เลิกแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงก็นอนแล้วไอ้สัตว์
สักที เธอเธอจะเธอ เธอปั่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูเข็มทิ่มตา
ไอ้เหี้ย มันใช้หมึกอะไรมันนางวะ
เฮ้ย กูไม่ทำนะมึงทำแบบเนี้ย เดี๋ยว โจ้มึงอย่าปั่นก็ดีๆ
มึงไม่ได้งอนกูหรอกที่มึงจะเลิกกับมึงขี้เกียจไอ้สัตว์มึงเยิ้มเอี้ย
ไม่เธอทำดีๆเธอมาจ่อตรงนี้
ชอบ กล้องสั่นพอดี เข็มขนาดนี้กล้องสั่น
จะรอดไหมเนี่ยเอ
รู้อยู่
อ กูอยากเห็นวะกูอยากเห็นสภาพตอนนี้กัน ทิชชู่เธอไม่มีทิชชู่ได้ไงเนี่ยดูเส้นนี้เหรอมันเป็นไง เฮ้ยไม่แย่ ได้อยู่ ได้อยู่เท่ากับ
แต่ตอนไม่เมาได้กว่า
เฮ้ยมันก็ไม่แย่นะ
ไม่มันเส้นแรก
อืม
เส้นแรกมันยังจับใจความไม่ได้
ตรึบ ตรึบตรึบ อ๋อปิดไปเลยอะไรวะเนี่ย เจ็ดจุดแปดซีซีแรงไปปะเนี่ย เธอ
<coughs> มันแรงไปหรือเข็มมันยาวไป
เธอจะ เธอจะ real time เลยเหรอเธอจะไม่เลิกถ่ายเลยเหรอเธอจะใช้สมาธิเธอ
ก็วงจร
กล้องวงจรอะไร ทำดีๆดิ
ถ้ามึงเก่งนะตลอดชีวิตมึงอ่ะสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นของกู กูเป็นคนสอนมึง
หนู พี่โจ้ก็เป็นคนสอนหนู
กูเป็นคนสอนมึง ทวงบุญคุณก่อนเลยเหรอ
อืมสิบห้าเปอร์เซ็นต์กูทวงมึงเลยตลอดชีวิตอะไรที่มึงหาตังค์ได้เกี่ยวกับสักอะ
ทวงบุญคุณก่อน
อะไรก็แล้วแต่ถ้าแบบวันนึงมึงไปขายของขายอะไรแต่ยังเป็นอาชีพเกี่ยวกับสักอยู่ถ้ายังเรียกช่างหลินอยู่อ่ะคือมึงต้องเสียกูสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ทวงบุญคุณ ทวงบุญคุณ
ช่างหลินเหรอ
ไม่ว่าจะเลิกกันหรือไม่เลิกเขียนสัญญาเลย
เออคิดว่า
อันนี้ช่างเฟี้ยวก็ไม่ค่อยเหมาะ
ยาว
ทำไมอ่ะคิดว่าแบบ
คิดว่ายังไงก็เก่งไงไอสัตว์กูสอนอ่ะ ใครก็เก่งหมดแหละ
ครั้งแรกมันก็ได้หมดแหละ
มันไม่เกี่ยวกับความขยันของมึงหรอก
อุ้ยมันจะนิ่งไหมเนี่ยรู้สึกว่ามันเริ่มไม่นิ่งแล้วนะเนี่ย
โอ้ยจะจับทำไม
เออโอเคเลิกถ่ายเดี๋ยวเรามารอดูตอนเดินเส้นเสร็จแล้วกัน
เออ
บาย
เออมัวแต่มาถ่าย
เหี้ยตาโคตรเยอะมัน
เดี๋ยวว่า
ไอ้เหี้ย บายบาย สรุปเมื่อคืนนี้ก็ไม่เสร็จนะผมแต่นี้เป็นผลงานอีกวันหนึ่งนะผมเราไม่ได้ถ่ายกันไว้ต้องขออภัยด้วยนะครับฝากติดตามผลงานชิ้นต่อๆไปของเธอด้วยนะครับอนาคตเราอาจจะได้เห็นช่างหลิน Perfect